กวางส่งดวงให้พี่หนึ่งค่ะ
ส่งหรือยัง
จะดูดวงนี้ก่อนหรือจะดู
เอาดูตรงนี้ก่อน
อ่าดูดวงนี้นะ
ดวงนี้ของผู้ชายเป็นโสดอายุ เยอะแล้วนะอ๋อตอนนี้ก็ ตอนเขารู้จักฉันนะเขายังไม่หกสิบแต่ตอนนี้มันเกินหกสิบไปแล้วเกินหกสิบไปแล้วตั้งสิบกว่าปีก็ตอนนี้เขาก็เจ็ดสิบกว่า คือเอาเป็นว่าเขาเป็น เขาแสดงบทฐานะเป็นโสดตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆเขาปั้มเป็นเขารักเป็นแต่เขาพยายามรักษาความเป็นโสด เพราะว่าเขารำคาญคู่นอน แล้วเขาก็ เป็นผู้ชายที่แข็งแรงหน้าตาดี อย่างกะอย่างกะนักธุรกิจ แล้วเขาก็ ดวงเขา แปลกดีอะรวยแวบอยู่ตลอดเลยแวบเดียวแวบเดียวเจองานอะไรก็แวบเดียวแวบเดียวคือประเภทแบบจีรังถาวรไม่ได้ ดวงเขามีดังนี้นะ ปีเขาเป็นสามสิบสองเดือนเป็นยี่สิบสามวันเป็นห้าสี่เวลาเป็นสี่สี่เทวดาเป็นยี่สิบห้า ฉันจะสอนคุณอีกตัวหนึ่งก็คือเวลาสี่สี่แถวนะเทวดาไม่นับนะ ถ้าสี่แถวมันเป็นคนละชุดเห็นไหมยี่สามสิบสองอยู่ในหมวดสาม ยี่สิบสามอยู่ในหมวดสองแล้วก็ห้าสิบสี่อยู่ในหมวดห้าแล้วก็สี่สิบสี่อยู่ในหมวดสี่ คนที่มี differently คือคนละชุดอย่างนี้นะคนพวกนี้ จิตจะไม่ว่างเป็นคน hyper คือทำงานตลอดไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุดพักไม่ยอมหยุดคิด คือว่างไม่ได้อย่างเช่นกูเหมือนกันเอนาลิสเนี่ยถึงไม่เห็นกูงานเยอะนะว่างปั๊บก็ต้องกระดาษมาพับไหว้เจ้าอะไรทำไปตามเรื่องเลยเพราะว่ามันก็สนุกดีกับชีวิต คนนี้จริงๆถ้าเราบอกว่าเขาเป็นไฟขี่มังกรไฟก็ครบถูกต้องบริบูรณ์ ไฟขี่มังกรไฟ แต่ทำไมฉันต้องจดของเขามา ดังนี้จ้ะเกิดอะไรขึ้นดีกว่าเราดูตรงนี้ว่าดังนี้เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมแม้แต่มะจอเจอมะเสงซึ่งในตำราจีนนะ เขาชื่นชมคนที่มีจอและชื่นชมคนที่มีมะเสง เพราะว่า เวลาเกิดปัญหาทีไรเคลียร์ได้ทุกที เพราะนั้นเขาชื่นชมไม่จำเป็นต้องมีสองเม็ดนี้นะมันมีจอเม็ดเดียวก็พอหรือมีมะเสงเม็ดเดียวก็พอเขาชื่นชมมาก แล้วสองตัวนี้ปกติจะขั้นตั้งชื่อว่าดาบสมุไรคือคมกริบเพื่อเคลียร์ปัญหา แต่ถ้ามันเป็นดาบสมุไรคู่เนี่ยไอ้นี่ได้ดาบสมุไรคู่ของจริงเพราะข้างหน้าเขาเป็นไฟบวกกับไฟลบ แล้วมันก็เป็นจอเจอมาเสงมันก็เห็นไหมว่ามันเคลียร์ปัญหาปัญหาอะไรเกิดมาปั๊บไอ้คนนี้เคลียร์ได้สินค้ามันมีปัญหามันก็เคลียร์ได้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมเขามีต้นไม้ช่องหนึ่งเป็นต้นพิเศษก็คือธาตุพิเศษอยู่ช่องหนึ่ง ธาตุพิเศษช่องหนึ่งนี้ของเขานี่เป็นชนิดที่เป็นมีอนาคตอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า ต้นไม้นี้มันจะชนะไฟสี่ตัวกับดินอีกสามตัว ก็ชนะก็แปลว่ามันมีแต่ธาตุลูกกับธาตุหลาน ถ้าเทียบกับต้นไม้แสดงว่าดวงนี้จึงมีอนาคตตลอดเวลา อ้าวพวกคุณช่วยกันหาซิว่าเพราะสาเหตุอะไรทำให้คนนี้ทำอะไรก็ขึ้นนะแต่ขึ้นแป๊บเดียวเองนะ แล้วต้องเปลี่ยนอาชีพต้องเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยโยกไปโยกมามันก็โมโหเหมือนกันว่าดวงมันเป็นอะไรของมันว่าทั้งที่ดวงมันน่าจะสวย โอกาสที่ดีเลยนะมาจากต่างชาติทั้งนั้นเลยติดต่อต่างชาติลูกค้าต่างชาติเขามีทั่วโลก แล้วแต่ละต่างชาติเนี่ยแต่ละลูกค้าเนี่ยอยู่คนละวงการทั้งนั้นเลยต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวไอ้นี่หาให้ อ้าวพวกเราหาดูนะสาเหตุสำคัญว่าทำไม มันเจอแต่ฝรั่งเจอแต่คนต่างชาติที่เอ็นดู ต้องการอะไร อุตสาหกรรมเหล็ก ต้องการเศษเหล็กขายจากรัสเซียมากรุงเทพมันก็ขายได้ อ๋ออย่าลืมนะ เศษเหล็กพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากรถมาจากอาวุธน่ะ ฉะนั้นมันต้องทำถอดเป็นเศษเหล็กจริงๆนะถึงจะเข้า เข้าเข้าเอเอเอ ท่าเรือเราได้ เพราะว่าถ้าเป็นอาวุธแค่เสื้อเกราะนี่เขายังห้ามเข้าเข้าประเทศนะเพราะถือว่าอาวุธ อ้าวฉันต้องการคำถามตัวเดียวคือทำไม คนนี้มันวูบจริง เฮงจริงลูกค้าชอบจริงแต่ทำไมมันวูบเดียวแล้วดับแล้วต้องหาอาชีพตัวใหม่ คือมันจะตั้งคำถามตัวเราเมื่อไหร่มันจะไม่ต้องวูบอย่างนี้คือถาวรอ่ะ มันไม่จัดมันไม่ถาวร อาจจะตัวนี้มั่งที่มันรู้ตัวว่ามันก็ไม่เอาเมียถาวรเพราะเดี๋ยวปวดหัวกับเอา หัวและทะเลาะกันเปล่าๆ ฉันจะอธิบายต่อนะดีเหมือนกันพวกคุณจะได้ฉลาดขึ้นมาหน่อยนะโอเค
แถวบนเปล่า
อะไรนะ
แถวบนที่มาว่างเปล่าสินค้าของเขาแล้วก็ตัวเทวดาที่มาว่างเปล่าลูกค้า
ตัวเทวดาที่ว่างเปล่าลูกค้า แล้วแถวบนก็คือมันไปว่างเปล่าตัวมาเสงนี่เหรอ
ใช่ครับก็เหมือนสินค้าเขาที่ เอ่อมาหามาให้ลูกค้าเนี่ยมันไม่จีรังมันไม่ถาวร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูอธิบายทีเดียวมึงเข้าใจหมดแต่ตอนนี้
ก็จะแบบ
ต้องไต่เต้าไปก่อนก่อนจะขาหาคำตอบตรงนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมึงยังไม่เข้าใจคืออย่างนี้ ดวงชะตาที่เรากำลังเล่นอยู่ตรงนี้คือแปดเม็ดบวกกับเทวดาอีกสองเม็ดนี้ เป็นปกติของการผูกดวงต้องอย่างนี้ แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง ช่องห้านี้ก็คือตัวเราดิถีตัวเราพระเอกกับนายเอกของเรื่องนี้คือตัวเรา เข้าใจนะช่องห้านี้นะอธิบายต่อกัน ช่องห้านี้พวกนี้เหมือนกับห้องห้องนักเรียนน่ะในนักเรียน คือมันมีโต๊ะแปดตัวแล้วนักเรียนก็นั่งกันแปดคน แล้วเราตัวสำคัญก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมช่องห้าเนี่ยเป็นดิถีเราคือตัวเรา เรายื่นมือไปจับ ช่องสามได้ เอื้อมมือไปจับคนที่อยู่ช่องสี่ก็ทำได้ยิ่งไอ้ช่องหกนี่อยู่คู่กับเราอยู่แล้ว เราเอื้อมมือลงไปจับช่องเจ็ดได้แล้วเอื้อมมือไปจับช่องแปดก็สำเร็จ แต่ หนึ่งกับสองไกลเกินไป มือเราไม่ใช่นางนาคที่จะยื่นไปสัมผัสเขาได้ฉะนั้น ถ้าทุกครั้งที่เราจะสัมผัสช่องหนึ่งกับสองเราต้องลุกขึ้นมายืนเดินสองก้าวแล้วถึงจะไปสัมผัส คุณอย่านึกว่าฉันพูดอย่างนี้เป็นตัวเปรียบเปรยใช่ไหมไม่ใช่ ตลอดชีวิตที่เราเป็นหมอดูแล้วต้องดูกันอย่างนี้ เข้าใจกติกานี้นะ ทุกครั้งที่ห้าของเราอยากจะไปพูดคุยกับหนึ่งกับสองเนี่ยเราต้องลุกเราจะมานั่งสบายเอามือเอื้อมแตะไปแตะมาข้างหน้าข้างหลังข้างหลังเออข้างขวาเนี่ย มึงมึงจะทำไม่ได้เลยถ้ามึงเจอหนึ่งกับสองมึงต้องลุกยืนไปสองก้าวจะได้สามารถไปพูดคุยหรือไปสัมผัสหนึ่งกับสองได้ เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้มาเสงที่มีเหล็กตัวเนี้ย แม้มันจะไปบุกไปถึงไม้ตัวนี้ขอโทษมันตัวมันน่ะเป็นทองเล็กๆเจอไฟแค่หนึ่งตัวก็ไหม้แล้วแล้วนี่เล่นเข้าไปไฟสี่ตัวดินรอดอีกสองตัว มึงจะรอดเหรอ เห็นไหมยังไม่ทันจะบุกไปถึงต้นไม้ข้างบนเลย ส่วนที่คุณอธิบายว่า ลูกค้าเราอ่ะมันเป็นศัตรูกับตัวนี้ เอาคุยคุยต่อก็ได้ ฉันกำลังจะสอนเทคนิคอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่เคยสอนยืนยันว่าวันนี้เป็นวันพิเศษต้องสอน กรุณาทำความเข้าใจช้าๆนะจ๊ะ นักเรียนจ้ะ อีกครั้งหนึ่งนะคนนี้ ปีเขารหัสห้าคือสามสองเดือนเป็นยี่สิบสามวันเป็นห้าสี่เวลาเป็นสี่สี่เทวดาเขาเป็นยี่สิบห้า เทคนิคตัวที่สองจากเทคนิคตัวแรกที่บอกว่าเออเอาช่องห้านี่นะไปเอื้อมไปสัมผัสช่องสามช่องสี่ช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดได้เลยสบายมาก แต่ช่องหนึ่งสองมันต้องขยับหน่อย อีกหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่จะคุยกันตรงนี้ละ เทคนิคคือ เห็นไหมว่าคนนี้ มะเสงกับจอเนี่ยเป็นตัวผู้ เพราะ จอตัวนี้ มันมีน้ำหนักมากกว่ามะแม่เพราะมะแม่คือตัวเมียเป็นดินตัวเมียแต่จอเป็นดินตัวผู้ฉะนั้นจอต้องไปหาตัวเมียก็คือหามะแม่สองตัวนี้เหมือนกันไอ้มะเสงนี้ก็เป็นตัวผู้ เพราะมันเป็นหัวมังกรใช่ไหมหัวมังกรก็คือไฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทองบวกก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องเข้าหาพวกนี้ได้ แต่ว่าอาชีพของมันเนี่ยที่มันเลอเลิศประเสริฐศรีเพราะเป็น เป็นดาบซามูไรคู่ใช่ไหมเฮ้ยดาบซามูไรมันมี ด้ามยาวกับด้ามสั้นถ้ามันไม่ล็อกกันข้างหน้านี้มันก็จะเป็นดาบซามูไรแค่สองเล่มคือด้ามยาวด้ามสั้นเวลาใช้งานเนี่ยมันจะประสานกันแต่ถ้าเป็นคู่เนี่ยพลังเยอะเลยเพราะมันยาวเท่ากันฟันฟันน้ำหนักเดียวกัน เห็นไหมคนคนนี้ก็แปลว่าอาชีพเขาและสินค้าเขาเนี่ยมันเป็นตัวผู้ มันจึงทำให้ลูกค้าที่เป็นตัวเมียและรายได้การเงินเนี่ยเป็นตัวเมียเนี่ยประทับใจเพราะว่าการทำงานการฟาดฟันของเขาแสดงว่าเขาจึงคล่องตัวมากในอาชีพทุกประเภทสินค้าทุกประเทศที่ลูกค้าต้องการกูหาให้ได้และกูก็ทำให้พวกมึงพอใจแต่มันไม่จีรังเฉยๆ จุดอ่อนมันคือตรงนี้ ตลอดชีวิตมันเหลือแต่แม่แม่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยเขาจึงอยู่กับแม่แค่สองคน เขาจึงมีแม่อยู่ในบ้านตลอดเวลามีอะไร ก็จะห่วงแม่คิดถึงแม่พาแม่ไปเที่ยวไปกิน นี่คือตัวที่เขาต้องผิดหวัง เห็นไหม เพราะเขาทำอะไรชัดเจน จึงโอ้อวด ความโอ้อวดของเขาคือจริงๆเขาเล็งเอาไว้เลยว่าเขาอยากจะทำให้แม่พอใจ แต่เทวดาบอกว่า ไม่สำเร็จ เพราะเทวดาเขาเป็นเบอร์ยี่สิบห้ามันลบมาแม่ทิ้งบนกับล่าง ความอุ่นใจที่เขาจะโชว์ให้แม่ดูเนี่ยนะมันเกิดไม่ได้เพราะเทวดาไม่ยอม แปลว่ามันทำอาชีพไหนนะเป็นเป็นชุดๆเป็นเป็นจ็อบจ็อบขึ้นแล้วก็จบไปขึ้นแล้วก็จบไป มันถึงมันไม่เข้าใจดวงว่าแล้วแล้วเมื่อไหร่จะทำให้กูมีฐานะมีเมียมีเงินมีทรัพย์ทำให้แม่ปลื้มลา ตัวนี้ต่างหากที่มันไม่สามารถขึ้น ตราบใดที่แม่มีชีวิตอยู่แล้วเขาอยากจะอวดแม่เนี่ยไม่สามารถเพราะเทวดาบอกว่ากูไม่ยอมมาแม่สองตัวนี้ เห็นไหมพวกคุณพอจะเข้าใจหรือยังชะตากรรมของเขา เออคือถ้าไม่มีแม่ที่จะเป็นตัวที่ให้มันโอ้อวด มันก็ขึ้นสิเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องเอาทรัพย์สินเอาสินค้าอะไรที่เป็นโชคดีของมันมาอวดอีกแล้วแต่นี่เฮ้ยไอ้นี่อยู่ถึงเจ็ดสิบแม่ยังอยู่เลย เฮ้ย เหตุผลนี้ใครจะหาเจอถ้าไม่ใช่เพราะตำรานี้ จึงเป็นดวงที่ตื่นตาตื่นใจตั้งแต่กูเจอเขาครั้งแรกก็ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าไฟขี่มังกรไฟแล้วยังมีดับตัวอะไรคู่มีอะไรตั้งเห็นไหมแม้กระทั่งตัวนี้ไม้นี่เห็นไหมว่ามันมีผล ชนะไฟสี่เมตรกับดินอีกสามเมตร เพราะต้นไม้คุมไฟและคุมดินใช่ไหม เห็นไหมวาสนาเขานี่ได้กินจึงมีอนาคตตลอดเวลาแต่จุดอ่อนมันมีอยู่นิดเดียวเองก็คือมันรักแม่ คือกูบอกมาแล้วว่าถ้ามึงจะรวยกว่านี้นะ แม่มึงต้องไม่รู้ว่าฐานะนี้มึงรวยยังไงมีเงินแค่ไหนไปซื้อบ้านซื้อที่ตั้งเยอะแยะแค่ไหน มึงต้องไม่แต่ไม่ไม่ได้ละไอ้นี่ ปิดบังแม่ไม่เป็นเพราะมันรักแม่มันอยากจะให้แม่ชื่นใจเหมือนมันฉะนั้นมันได้ชื่นใจเป็นพักๆจากความสำเร็จที่มันทำงานและอาชีพและสินค้าทุกตัวนี้รับรองแม้กระทั่งเหล็ก เศษเหล็กมาจากรัสเซียมันจะมาขายในเมืองเมืองไทยได้เลย แต่พอมันกำลังนึกว่าน่าจะถาวร ก็ปิ้วหน้าตาเฉยคนซื้อคนคนอำนวยสินค้าก็จู่ๆมันมันขอเลื่อน ก็เพราะว่ามันคิดว่ามาถึงช่วงนี้ที่มันจะอวดแม่ได้ เห็นไหมจุดอ่อนเขาคือเป็นมนุษย์มนุษย์ที่ยังรักแม่
มาจากนิริตเป็นผู้ชี้ทางไม่เพียงทำนายแต่สอนให้รู้ทางยุยความรู้ที่ส่งสมมานานให้ทุกคนไปถึงสิ่งที่ต้องการแห่งชีวิต